ด้วยสภาพห้องที่มันค่อนข้างจะแคบแล้วก็เล็กแบบนี้มีเสียงสะท้อนเยอะแบบนี้ Saramonic กับไมค์ที่เราใช้ในปกตินั้นมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ
Saramonic Blink 500 เนี่ยรับเสียงได้ไกลขนาดไหนในการใช้งานจริงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินไปเรื่อยๆ แล้วก็นับตัวเลขไปเรื่อยๆนะครับว่าไมค์นี้จะยังได้ยินอยู่จนถึงระยะไกลขนาดไหนแล้วกันนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผมส้มพลรัตนะจาก Sport Bar ครับ
ผมหมากครับ
มา
หมากฝรั่ง
เราฝรั่ง อยู่กับผมแล้วก็น้องเอกวันนี้เรามาเรื่องของรีวิว Saramonic Blink 500 ที่อยู่ตรงหน้านี้
ครับผม
เพราะว่าที่เรามารีวิวเพราะว่าเราผ่านการใช้งานกันแล้วทั้งสองคนทั้งเอกนอกสนาม
ฮะ
outdoor
ครับผม
ผม indoor ในสตูผมใช้มาแล้วเพราะงั้นวันนี้จะมารีวิวให้ผู้ชมได้รู้ว่าข้อดีข้อเสียมันเป็นอย่างไรบ้าง
อืม ครับผม
เริ่มแรกมาดูก่อนว่าในกล่องตัวนี้ถ้าคุณซื้อมาเขาจะให้อะไรมาบ้างแต่ก่อนอื่นบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าคลิปนี้ช่วงนี้ณขณะนี้เราใช้ไมค์แบบนี้ในการ
อ่า อืม
record ก่อนนะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวเราจะเทียบให้ดูว่าเมื่อเราใช้ไมค์นี้ที่หลายๆคนก็ผมว่าเชื่อว่าหลายคนก็มีไมค์หัวกล้องแบบนี้แล้วก็กับ
อืม
Blink 500 เดี๋ยวช่วงกลางๆคลิปท้ายๆคลิปเรามีทดสอบให้เห็นเลยว่าเมื่อใช้ไมค์แบบนี้กับ Blink 500 ความแตกต่างมันเป็นแบบไหน
อืม ครับผม อ่า
มาดูก่อนครับว่ากล่องนี้เมื่อคุณซื้อมามันจะให้อะไรมาบ้างแบบนี้นะตัวนี้เป็นตัวสีขาว
ครับผม
ต้องบอกว่า limited edition
ปกติที่เราเห็นกันจะเป็นส่วนสีดำซะส่วนใหญ่
เพราะว่า สีดำเอ้ยเราพิเศษเรามีสีขาวมันก็จะมีแบบนี้มี receiver 1ตัว
ครับผม
แล้วก็เป็นตัวไมค์2ตัว
อืม
ปึ๊บตัวไมค์
เอ้ยผมว่าสีขาวมันเหมาะกับผู้หญิงอะไรเงี้ยนะบล็อกเกอร์อะไรเงี้ย
ผมว่า มันดู soft กว่ามันดู
อ่า
soft มันดู soft ถ้าเกิดว่าพวกบล็อกเกอร์ผู้หญิงใส่เสื้อผ้าโทนสีอ่อนๆใช้สีดำก็ไม่สวย
สีมันดูน่ารักดี อืม ใช่ไหมมันจะดูแบบนะเป็นจุดสีดำมันจะเด่นเกินไป
อันนี้แหละมันดูกลืนๆดูแบบสบายๆเหมาะกันเหมาะกับพวกเราสองคนเนี่ยเข้ากันมากเลย
อืม ครับผม ไม่เข้ากันหน้าเลย
นี่นะมีในกล่องมีนี่นะครับมีไมค์มาให้3ตัวอันนี้ขออนุญาตทิ้งไปก่อนก็เก็บไปก่อนนะเราบอกไปแล้วว่าเราใช้อะไรแล้วก็อุปกรณ์ที่ให้มาครับก็จะมีต่อ
อืม นี่อ่ะ อืม
TRS ซึ่งตัวนี้ น่าจะใช้กับพวกโทรศัพท์มือถือนะครับ
อืม
ส่วนอันนี้หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเหน็บตัวนี้มันใหญ่ไป
อืม
เขาจะมีตัวนี้มาให้นั่นคือเสียบเข้าไป
อืม
แบบนี้แล้วก็ซ่อนสายซ่อนอะไรไว้แล้วก็ติดปกเสื้อเล็กๆได้เหมือนกันซึ่งเดี๋ยวในคลิปเรามีเหมือนกันว่าคุณภาพระหว่างการใช้ตัวนี้เพียวๆกับการเสียบอันนี้มันต่างกันแค่ไหนซึ่งผมอัดในคุยทุกเวลาไว้แล้วทั้ง 2 แบบทุก
ครับผม อืม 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 ครับ ใช้มาทุก option แล้ว
option ไม่งั้นเราไม่กล้าพูดนะครับ นี่คือสายที่คุณจะต้องเสียบกับตัวกล้องแบบนี้เข้าไปแล้วก็เสียบกับกล้องไม่ว่าจะเป็น
ครับผม
GoPro หรือว่ากล้อง DSLR ต่างๆหรือว่าจะเป็นถ้าเป็นมือถือต้องเป็นตัวนี้ก็เสียบเข้าไปเพื่อจะเป็น
อืม
receiver ตัวนี้นะครับ
อืม
อันนี้ก็ให้มาก็ครบเซต 1 คน
ก็เป็น ชุดออกมาเลยสองอัน
หนึ่งกล่อง
อืม
ถ่ายรายการได้เลยพิธีกร1คนหรือ2คนก็ได้หรือว่าจะเป็นไปสัมภาษณ์แขกก็ได้พิธีกรก็ใช้อันหนึ่งไปปุ๊บสัมภาษณ์แขกก็เดินถืออย่างนี้ก็ได้ก็ไปก็ถือว่าตัวเดียวก็ครบจบเลย
อืม อืม อ่า คือชุดหนึ่งเนี่ยทำงานได้เลยแหละ
นี่ ทำงานได้เลยอ่ะสบายๆนี่คืออุปกรณ์ในกล่องนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปรีวิวให้ดูว่าการใช้งาน outdoor ของเอก
ครับผม
และ indoor ของผมเป็นอย่างไรอ่ะตามไปดูเลยครับเอาละครับผมอยู่ในห้องที่ใช้ทดสอบแล้วครับเราจะมารีวิวให้ได้เห็นกันสดๆตรงนี้นะครับด้วยสภาพห้องต้องบอกก่อนว่าเป็นห้องที่ค่อนข้างจะแคบครับแล้วก็มีเสียงก้องเสียงรอบข้างจากการทั้งที่คนเปิดประตูเข้ามารวมไปถึงออฟฟิศข้างๆหรือว่าบ้านข้างๆที่เขาเรียกว่ามีกำแพงที่มันไม่หนามากหลายๆคนที่เป็นออฟฟิศที่เป็นโฮมออฟฟิศอาจจะเจอปัญหาแบบนี้นะครับห้องนี้ไม่ได้บุกันเสียงแต่อย่างใดเราจะมาทดสอบกันแต่ว่าตอนนี้ยังใช้ไมค์หัวกล้องซึ่งได้โชว์ไปในต้นคลิปนะครับ Saramonic ยังอยู่ตรงนี้ครบเลยนะครับผมจะลองพูดประโยคที่เป็นประโยคเปิดรายการซ้ำๆกันแล้วกันโดยการทดสอบจากไมค์หัวกล้องก่อนแล้วก็ค่อยทดสอบไมค์ Saramonic นะครับ สวัสดีครับผมทศพลรัตนะนะครับมาพบกับคุยทดเวลาใน EP นี้ครับมาพูดคุยเรื่องของทีมชาติไทยกันครับ เมื่อสักครู่เป็นเสียงจากไมค์ hot shoe หรือว่าไมค์หัวกล้องนะครับผมจะลองให้ทีมงานนั้น เปิดตัวของ Saramonic แล้วก็ผมจะลองใช้ไมค์ Saramonic ดูนะครับทีมงานเชิญครับผมจะลองเปิดก็ต้องให้เห็นมีแบบนี้นะครับมีตัว receive แบบนี้แล้วก็เดี๋ยวจะสลับไมค์นะครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็สวมใส่ไมค์ Saramonic Blink 500 แล้วนะครับคุณผู้ชมก็ลองเทียบดูแล้วกันจากต้นคลิปที่ผมอยู่ในห้องนี้สภาพห้องเดียวกันบรรยากาศเหมือนกันนะครับว่าเสียงนั้นมันแตกต่างกับตอนที่ไม่ได้ใช้ไมค์ Saramonic Blink 500 มากน้อยแค่ไหนนะครับผมจะพูดประโยคเปิดนะครับประโยคเดียวกันกับที่ได้เปิดไว้ในรายการคุยทดเวลาแล้วกันนะครับให้คุณผู้ชมได้เทียบดูแล้วกัน สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่คุยทดเวลากับผมทศพลรัตนะนะครับวันนี้มาทำความรู้จักกับทีมชาติไทยกันครับนี่เป็นการใช้ Saramonic Blink 500 ที่ยังไม่ได้ต่อไมค์เสริมเข้าไปนะครับผมจะลองต่อตัวไมค์เสริมขึ้นไปเพื่อให้คุณผู้ชมได้เปรียบเทียบอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าเป็นอย่างไร ผมลองเสียบนี้นะครับแต่ขออนุญาตไม่คลายสายแล้วกันนะลองใช้ตัวนี้เพราะว่ามันก็จะตัดสัญญาณจากตรงนี้ไปแล้วนะครับมันจะรับสัญญาณแค่ตรงนี้เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันเพราะว่าเราต่อมิกตรงนี้แล้วนะครับ ผมลองเสียบดูเหมือนตอนที่ผมอัดคุยทดเวลาในบาง EP นะครับ ประโยคเหมือนกันด้วยพื้นที่เดียวกันครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่คุยทดเวลากับผมทศพลรัตนะนะครับวันนี้มาทำความรู้จักกับทีมชาติไทยกันครับคุณผู้ชมก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับว่า การใช้ไมค์หัวกล้องกับไมค์ Saramonic Blink 500 ที่เราได้เปรียบเทียบกันสดๆนั้น แบบไหนจะถูกใจคุณผู้ชมมากกว่ากันนะครับ แบบไหนรับเสียงคุณภาพได้ดีกว่ากันนะครับ และนี่เป็นการทดสอบ Saramonic Blink 500 ในสภาวะการใช้งาน indoor นะครับหรือว่า Home Office ที่ไม่ได้มีการบุห้องแต่อย่างใด สภาพบ้านทั่วไปเลยครับ ในสภาพที่ผมได้บอกไว้ในต้นคลิปแล้ว เดี๋ยวไปต่อกันที่การใช้งาน outdoor กับน้องเอกเขนกด้านนอกกันเลยครับ
ตอนนี้ผมมาทดสอบบริเวณ outdoor นะฮะหรือว่าที่ผมมักจะใช้งานเป็นประจำก็คือตอนนี้เป็นเสียงของไมค์หัวกล้องก่อนนะครับก็ เนี่ยฮะถ้าสมมุติว่ารถผ่านหรือว่าสภาพแวดล้อมที่ผมไปในที่ที่คนเยอะๆหรือว่าสนามบอลเนี่ยมักจะมีเสียงรอบข้างนะฮะมันก็จะมีเสียงเข้ากล้องอย่างที่ได้ยินอยู่แบบนี้แหละครับแล้วก็ถ้าสมมติผมเว้นระยะห่าง สมมติว่าผมถอยออกไปเรื่อยๆมันก็จะทำให้เสียงของผมนั้นเบาขึ้นนะฮะมันก็จะเป็นปัญหาในการออกไปถ่ายงานข้างนอกมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนสัมภาษณ์หรือว่าช่วงที่ต้องการบรรยากาศนั้นเมื่อคุณภาพเสียงที่ไปถ่ายมานะครับเนื่องจากสภาพแวดล้อมหรือว่า outdoor เนี่ยมันมีเสียงรบกวนค่อนข้างเยอะมันก็จะทำให้ฟุตต่างๆที่นำมาใช้ในรายการนะครับค่อนข้างจะมีปัญหาในส่วนของเสียงรบกวนมากๆเลยนะครับผมก็ เดี๋ยวไปดูไมค์ Saramonic Blink 500 นะครับที่เอามาใช้งานว่ามันจะสามารถแตกต่างกับไมค์ที่เราใช้อยู่เป็นประจำขนาดไหน ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้เป็นไมค์ Saramonic Blink 500 แล้วนะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ทดสอบในส่วนของไมค์หัวกล้องไปให้เห็นแล้วแล้วก็คราวนี้มาดูตัวไมค์ Blink 500 กันครับว่าคุณภาพเสียงจะเป็นแบบไหนนะฮะคราวนี้ก็ปกติครับใช้งานผมก็จะติดอยู่ที่บริเวณเสื้อหรือว่าปกเสื้ออยู่เป็นประจำ1ตัวแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันมีไมค์มาให้2ตัวนะฮะทำให้การทำงาน outdoor ผมเนี่ยผมก็จะใช้ที่ผม1ตัวเวลาไปสัมภาษณ์ก็จะมีถือไปคุยกับผู้คนอื่นๆที่ผมสัมภาษณ์1ตัวมันก็จะสามารถทำให้เสียงของทั้งสองคนนั้นชัดเจนทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็มันจะช่วยตัดเสียงรบกวนอย่างเนี่ยเวลามีรถวิ่งผ่านนะครับผมหรือว่าสภาพอื่นๆที่มีเสียงอื่นๆมารบกวนเนี่ยมันจะสามารถทำให้เสียงเราชัดเจนขึ้นกว่าไมค์ที่ใช้หัวกล้องนะครับคราวนี้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของระยะนั่นเองถ้าเป็นไมค์หัวกล้องถ้าสมมติผมห่างออกจากระยะตัวกล้องนิดนึงนะครับผมมันก็เสียงมันจะเบาลงหรือว่าเสียงรบกวนอื่นๆจะแทรกเข้ามาได้อย่างชัดเจนแต่คราวนี้เจ้า Saramonic Blink 500 เนี่ยรับเสียงได้ไกลขนาดไหนในการใช้งานจริงนะครับเดี๋ยวผมจะลองเดินไปเรื่อยๆแล้วก็นับตัวเลขไปเรื่อยๆนะครับว่าไมค์นี้จะยังได้ยินอยู่จนถึงระยะไกลขนาดไหนแล้วกันนะครับผมเดินมาประมาณสัก10 เมตรละนะฮะ11 12 13 14 ผมนับเพื่อที่จะให้ทุกท่านนั้นยังได้ยินเสียงของผมอยู่ระหว่างที่ใช้ไมค์นี้พูดอยู่แล้วกันนะครับ ประมาณนี้ก็ประมาณ20 เมตรแล้วนะฮะเอาผมนับต่อไปเรื่อยเลยเริ่มที่1ใหม่แล้วกันครับ1 2 3 4 5 6 9 10อันนี้ผมมาไกลมากๆแล้วนะฮะน่าจะประมาณสัก4ได้ เองแล้วกันนะครับว่ามาไกลขนาดนี้เนี่ยยังได้ยินเสียงอยู่เนี่ยคุณภาพในการใช้วิดีโอ เหมาะมาก ที่ต้องใช้ระยะห่างอีกนิดนึงนะฮะ <laughs> อ่ะเรียบร้อยนะครับนี่ผมก็เดินไปร่วมๆประมาณ 7-80 เมตรได้นะครับก็ตัดสินเอาเองแล้วกันนะฮะจากภาพแล้วก็เสียงในวิดีโอนะครับว่ายังได้ยินชัดเจนขนาดนี้คุณภาพจะขนาดไหนโอเคครับนี่ก็เป็นการใช้งาน outdoor ส่วนใหญ่ที่ผมนำไปใช้งานนั่นเองสำหรับเจ้า Saramonic Blink 500 ครับผมเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนครับไปสรุปกันอีกทีว่ามันคุณภาพขนาดไหนครับผม
เอาละครับหลังจากที่ไปทดสอบกันเรียบร้อยแล้วของผมเนี่ย indoor ของเอกเนี่ย outdoor ทดสอบเรียบร้อยแล้วเราจะมาสรุปรีวิวกันแบบนี้แล้วกันนะครับของผม
ครับผม
indoor ข้อดีก็คือจากการใช้ไมค์หัวกล้องเนี่ยมันจะรับเสียงค่อนข้างจะกว้างยิ่งเป็นห้องที่มันมีเสียงสะท้อนเยอะๆเนี่ยมันจะยิ่งตีกลับมา
อืม อืม
แต่เมื่อใช้ Saramonic Blink 500เนี่ยมันจะรับเสียงในวงที่แคบลงแล้วก็ใกล้กับบุคคลใกล้กับพิธีกรมากขึ้นเพราะฉะนั้นเสียงสะท้อนในห้องที่มันสะท้อนเนี่ยมันก็จะไม่มีมากเท่าไหร่
อืม อืม
แต่ข้อเสียก็อย่างที่ผมบอกแหละถ้าเกิดว่าใช้ตัวเงี้ยมันก็ดูเทอะทะไปหน่อยสำหรับรายการ
อืม
indoor ผมนะแต่ถ้าเกิดว่าเสียบไมค์เข้าไปตัวที่เป็นหัวแบบคลิปหนีบ
อืม อืม
มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนี่เป็นรีวิว indoor ผมของเอก outdoor ข้อดีข้อเสียเป็นอย่างไรบ้าง
ของผม3ข้อหลักๆเลยก็คือ1เลยคืออุปกรณ์มันใช้ได้2ตัวไงมันสะดวกในการใช้งาน2เลยก็คือด้วยระยะมันทำให้ระยะระหว่างพิธีกรหรือว่านักจัดรายการต่างๆเนี่ยกับกล้องเนี่ยมันมีเว้นระยะห่างได้ไกลมากขึ้นไมค์หัวกล้องมันอาจจะแบบว่าระยะในการรับเสียงมันใกล้ไปหน่อย
อืม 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 อ่า
อันนี้มันจะเพิ่มระยะบางทีอีเวนต์อื่นๆอาจจะแบบไกลกับกล้องหน่อยอะไรเงี้ยจะสามารถใช้งานได้ดีขึ้นแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือสุดท้ายก็คือเสียงรบกวนต่างๆมันสามารถทำให้เสียงของพิธีกรหรือว่าผู้ดำเนินรายการเนี่ยชัดเจนมากขึ้นช่วยตัดเสียงรอบข้างได้ดีมากขึ้นนั่นเอง
อืม อืม ส่วนข้อเสียของ outdoor นะครับผมบอกไว้อย่างนี้แล้วกันว่าถ้าสมมุติว่าเป็นรายการที่มันใช้พิธีกรหรือว่าคนไม่เยอะเนี่ย
ครับ
Blink 500เนี่ยมันเหมาะแต่ถ้าเกิดว่าต้องการรายการที่เป็นหมู่คณะ
อืม
5-6 คนเงี้ย
อืม
Blink 500 ไม่ได้ละ
อ่า
เพราะงั้นคุณต้องเป็นไมค์ตัวอื่นอย่างเช่นในกองถ่ายก็มีพวกไมค์บงไมค์บูมที่จะเก็บเสียงเยอะเพราะงั้น
ครับ อืมอืม
Blink 500 เหมาะกับการใช้งานเขาเรียกว่าเป็น personal ซะมากกว่า
ครับผม
ซึ่งยูทูบเบอร์สมัยนี้ไม่ได้ทำกันหลายคนหรอกอย่างมากก็2คน
อืม ใช่ไหม เออ
เพราะฉะนั้น คุ้มหรือไม่คุ้มอยู่ที่คุณจะตัดสินใจนะครับ
ครับผม
ลิงก์ด้านล่างนี้ใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดได้มีหลายรุ่น
อืม
ให้เลือกไม่ใช่แค่รุ่นนี้รุ่นเดียวมีหลายรุ่นให้เลือกรวมไปถึงจากนี้ไปถ้ามีรุ่นใหม่ๆมาเดี๋ยวเราจะเอามารีวิว
ครับ ครับผม
แต่ก่อนจะรีวิวเราใช้งานจริงให้ดูก่อน
ครับผม
ไม่ใช่ว่าเห็นแล้วปุ๊บรีวิวเลยไม่มีทางเราต้องใช้งานจริงให้ดูก่อนนะครับ
อ่า อืม
และนี่เป็นรีวิว Blink 500 ตัวนี้
ครับ
สำหรับเรา2คนแล้วก็การใช้งาน Indoor แล้วก็ Outdoor ของ Sport Bar นะครับถ้าชมใน Facebook นะครับฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Follow ให้กับเพจเราด้วยนะครับ
สำหรับใน YouTube นะครับฝากกดติดตามหรือกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปต่างๆของ Sport Bar ไว้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับผม